สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากดซับตะไคร้และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับ ความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้าก่อนนะครับคำเตือน สูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณ จากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ 168 พารวย ทางช่องจัดทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ ที่ช่วยเหลือค่าเน็ตค่าไฟค่าขนมผมนะครับ หรือว่าค่ากาแฟนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ที่แบ่งปันให้กับผมนะครับ ครับ ก็ ขอขอบคุณท่านอาจารย์หมูนะครับ ให้เงินค่าขนมมา500 บาทนะครับ แล้วก็ท่านเหลือเชื่อนะครับ อีก500 บาทนะครับ แล้วก็ท่านเอกลักษณ์นะครับ อีก500 บาทนะครับ แล้วก็ท่าน พี่พิมพ์ชนกนะครับ อีก500 บาทนะครับ แล้วก็ท่านสมชายนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ท่านชัยวุฒินะครับ อีก500 บาทนะครับ แล้วก็ท่านประจวบนะครับ อีก500 บาทนะครับ แล้วก็ท่านวิมลนะครับ อีก500 บาทนะครับ แล้วก็ท่านสมหมายนะครับ 1,900 บาทนะครับ แล้วก็ท่านสมจิตนะครับ อีก500 บาทนะครับ แล้วก็ท่านพิชัยนะครับ 1,000 บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่ ส่ง ค่าสมัครสมาชิกผมนะครับ แล้วก็ สมัครเป็นรายงวดนะครับ หรือว่า2งวด3งวด5งวดนะครับ หรือว่า ท่านใดที่ เชื่อมั่นในตัวผมสมัครรายปีมานะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมเองก็อยากจะให้ท่านนะครับ ทดลองนะครับ ทีละ1งวดนะครับ ถ้าเลข ไม่เข้าก็สามารถหยุดได้นะครับ แต่ท่านเชื่อมั่นในตัวผมครับ ผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ สุดความสามารถนะครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ใส่ใจทุกหลักการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับและ ท่านที่ไม่ ประสงค์นามนะครับไม่เอ่ยชื่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะให้มาเยอะหรือน้อยนะครับบางท่านก็ รวบรวมมานะครับอีกหลายท่านนะครับที่ให้ค่าขนมค่าไฟนะครับ ที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะครับเขาเจาะจงบอกว่าให้ค่าขนมค่าน้ำค่าไฟนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ส่งมาแล้วบอกว่า ช่วยกันนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าท่าน เจาะจงแบบไหนนะครับผมก็เลยคิดว่าเป็นค่าสมัครไปก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับต้องขออภัยนะครับ ครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจรายการผมนะครับงวดละ100 บาทนะครับ นี่ครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 408-807-5617 นะครับนายพิเชษฐ์ ฮวบเล็กเท่านั้นนะครับแล้วก็ ID Line ผมครับ 0943901555 นะครับ ท่านสามารถเพิ่ม ID Line ผมนะครับ และอย่าลืมครับท่านสนใจสมัครสมาชิกผมงวดละ100 บาทได้อะไรบ้างครับท้ายคลิปครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายท่านนะครับหรือว่าท่านจะโทรมาสอบถามผมได้นะครับ 0943901555 นะครับ ทีนี้ มาเข้าเรื่องก่อนครับ3ตัวตรงๆครับงวดนี้ครับผม แจกให้ท่านฟรีๆครับ แจกให้ท่านฟรีๆนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ครับผมจะให้กับ VIP เท่านั้นครับสีแดงสีฟ้าสีทองนะครับ แล้วก็ชุดกัน แบบ ทั้งหมดนะครับเฉพาะชุด ตรงๆนะครับ210 ชุดนะครับทั้งหมดมี210 ชุด ไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหามนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่กลัวเบิ้ลหามมาครับผมก็มีสำรองให้ท่านนะครับอยู่ข้างล่างนี้ครับ สำหรับท่านใดที่มาใหม่ครับ ผมขออธิบายนะครับสีแดงคืออะไรครับสีแดงคือสูตรที่ไม่ผิดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่เล่นนะครับให้เล่นตามสเต็ปครับสีแดงสีฟ้าสีทองนะครับ งวดที่แล้วเข้าสีฟ้านะครับงวดที่แล้ว750เข้าสีฟ้านะครับ สำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกไปนะครับแต่สำหรับท่านใดที่เล่นใน YouTube นะครับ ผมทำคุมเป็นสีเขียวไว้นะครับประมาณ50ชุดหรือ40ชุดนะครับ ก็ได้กันตรงนั้นนะครับแต่สำหรับสมาชิกจะได้แบบนี้ครับ นี่เอามาให้ท่านดูแบบตัวอย่างนะครับงวดหน้านะครับผมอาจจะแจกชุดเต็มอย่างเดียวนะครับไม่คัดไม่เน้นให้แบบนี้นะครับ วันนี้ให้ฟรีๆก่อนครับแต่สำหรับ VP จะได้แบบนี้นะครับ งวดละ100นะครับ นี่ครับ ลองมาพิสูจน์ผมได้ครับถ้าท่านยังเชื่อมั่นในตัวผมอยู่นะครับ งวดละ100 บาทครับ ผมฝ่ายจะได้คัดกรองตรงนี้มาได้นะครับใช้หลายหลักการหลายสูตรมากๆเลยนะครับใช้ความคิดเปลืองความคิดมากๆเลยนะครับ ถามว่าแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับการันตีได้จากงวดที่แล้วนะครับหลักการนี้โอเคผ่านนะครับ ผมก็ใช้หลักการเดิมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับ ที่ท่านยังเชื่อมั่นในตัวผมครับ ติดไว้ครับตัว5 บาท10 บาทนะครับ ครับจดให้ทันนะครับถ้าท่านจดไม่ทันสามารถแคปวิดีโอนี้ไว้ได้ครับหรือว่าหยุดวิดีโอไว้นะครับแล้วก็จดนะครับ ทีนี้ สูตรทั้งหมดเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตนะครับแจกได้เฉพาะบางสูตรนะครับ แจกได้เฉพาะบางสูตรในหลักการครับนี่ครับ2ตัวบนมาแน่ๆ 1,000,000% ครับเข้าทุกงวดนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ ถามว่าโอ๊ยคุณพิเชษ ให้เยอะขนาดนี้แล้วกลับตัวด้วยแล้วจะไปเล่นยังไงครับสำหรับท่านใดที่ ไม่มีที่เล่นครับ หรือว่า ชาวบ้าน ที่คิดไม่เป็นนะครับที่คิดไม่เป็นนะครับต้อง เอ่ยคำนี้ครับต้องถ้าไม่ถูกใจท่านก็ต้องขออภัยนะครับถ้าท่านคิดไม่เป็นนะครับ เลขเยอะชุดเนี่ยครับ ถามว่าเอาไปใช้งานแบบไหนได้บ้างครับเยอะแยะมากมายเลยครับเอาผมขอแนะนำ ไม่แนะนำดีกว่าครับ คือว่าผมเล่นยังไงอะดีกว่าครับนี่ผมเล่นนะไม่เกี่ยวกับ ท่านจะเล่นเหมือนผมหรือเปล่านะครับนี่คือแนวทางของผมนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ตัวกลับสีดำเนี่ยกลับด้วยเนี่ยมันจะมี70ชุดนะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยคือตัวเบิ้ล 0 0 1 1 2 2 8 8 9 9 เนี่ย เนี่ยนะมันต้องมา1ตัวนะครับ นี่คือเลขเคียงนั่นเองครับ รวมทั้งหมดเป็น75ชุดครับ75ชุดเนี่ยถามว่า เอาไปเล่นยังไงคุณพิเชษต้อง75ชุดแล้วเจ้ามือเขาจ่ายไม่ถึงนะครับ ก็ต้องท่านก็ต้องหาที่เล่นนะครับเพราะที่ผมเล่นเนี่ยเขาจ่าย90นะครับ บาทละ90บางที่95ด้วยซ้ำนะครับ ครับ ผมก็เล่น95นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับเอาที่ว่า90ด้วยกันนะครับยิงพื้นไป90นะครับ สมมติว่าเนี่ยครับ75ชุดเนี่ย ผมไปเล่นตรงๆเลยนะครับ ผมเก็บทุนไว้ตรงนี้ครับ มาหลายปีแล้วครับ ชุดเนี้ย 7,500 ครับ เล่นตัวละ100นะครับนี่คือแนวทางที่ผมเล่นนะครับผมไม่แนะนำท่านนะครับท่านจะ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ นี่ครับ75ชุดตัวละ100 7,500ครับ ถูกแทบทุกงวดครับผมได้ 9,000 หรือว่า 9,500 นะครับบางเว็บนะครับ นะครับ ผมจะได้กำไร 2,000 หรือ 2,500 นะครับ ต่องวดนะครับเฉพาะชุดนี้นะครับ ถามว่าคุณพิเชษได้ยังไงต้องไปศึกษาเองนะครับผมไม่แนะนำนะครับมันผิดกฎนะครับ ผมได้จริงๆครับถ้าเลขตรงนี้เข้าตัวกลับหรือตัวมานะครับผมได้ 2,500 หรือว่า 2,000 นะครับ ถ้าท่านไปฝากธนาคารครับเอา 7,500 ไปฝากธนาคาร15 วันท่านจะได้ถึง 2,000 หรือว่า 2,500 หรือเปล่าครับ นี่ครับนี่คือกำไรของผมนะครับ ถ้าท่านจะ เอาไปเล่นแบบผมนะครับท่านต้องมีที่เล่นนะครับ ผมไม่แนะนำ เว็บอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่แนะนำนะครับ ให้ไปศึกษาหา Google เอาเองครับ ครับ แล้ววิธีที่2นะครับ วิธีที่2ครับ ถ้าท่านจะซื้อลอตเตอรี่ครับ2ตัวบนนะครับ ถ้าไม่มีเลขในนี้ครับ ตัวกลับด้วยนะครับอย่าไปซื้อครับ เลขที่หายไปประมาณ25ชุดครับ25ชุดลดต้นทุนเลยครับ แล้วคนขายกองฉลากเขาก็บ่นเอ๊ะไม่ใช่ เขาก็ขายไม่ได้ดิ มันมีรางวัลอื่นเยอะแยะมากมายนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ครับนี่ครับ ถ้าลองไปศึกษาดูครับหรือว่าท่านผมรู้ครับทุกท่านที่มาดูนะครับมีวิชาติดตัวอยู่แล้วครับ สามารถคัดกรอง ให้เหลือน้อยชุดได้ครับ หรือว่าไม่มีจริงๆคัดไม่เป็นจริงๆสมัครสมาชิกผมนะครับผมให้เน้นๆครับ14ชุดคัดให้เหลือ2ชุด ลองด้วยก็ประมาณ7ชุดนะครับหรือ5ชุดเท่านั้นครับ เผลอๆไม่ต้องกลับด้วยครับ นะครับ2ตัวล่างก็เช่นกันครับแบบเมื่อที่แล้วครับไปเข้าตัวกลับนะครับ05สีฟ้าครับ แบบนี้ครับ ผมก็ อยากจะแนะนำให้ท่านนะครับสมัครสมาชิกครับสำหรับท่านใดที่คิดไม่เป็นนะครับหรือว่าไม่มีวิชาติดตัวครับหรือว่าท่านอยากลอง ผมก็ได้ครับ ว่าผม แม่นจริงไหมเข้าจริงไหม นะครับ แล้วก็วิธีอีกหลายวิธีครับเอาเลขผมไปชนกับท่านอาจารย์อื่นนะครับท่านอาจารย์อื่นมี70ชุด75ชุดเหมือนผมเนี่ยก็ไปชนกับท่านนะครับ หรือว่าผมไปเหมือนเขาเนี่ยก็ชนกันครับ เหลือน้อยชุดนะครับ แค่นี้ครับ มีเยอะแยะมากมายครับวิธีเล่นนะครับ ให้เหลือน้อยชุดนะครับถ้าท่านมีเลขวิ่งแม่นก็มาดึงไปเลยครับ แบบนี้ครับ ผมได้ตังค์ใช้ทุกงวดครับเหมือนผมเอาเงินมาแจกท่านนะครับ งวดละ 2,000 บาทถ้าท่าน มีเงินลงทุนนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีลงทุน สำหรับคนที่เบี้ยน้อยนะครับเงินไม่ค่อยมีครับ ก็ต้องขออภัยครับความเสี่ยงนะครับมันอยู่ที่ การลงทุนด้วยครับ ถ้าท่านจะไปทำ ไร่ทำสวนปลูกผักนะครับ ปลูกผักนะครับท่านลงแรงลงค่าไถค่าปุ๋ยค่าน้ำค่ายา ยังไม่ถึงโล20 บาทเลยครับ นี่ได้ต้อง20 บาทนะครับ <laughs> กำไรหน่อๆนะครับ15 วันได้แล้วนะครับ15 วันได้แล้วไม่ต้องไป รอเป็นเดือนเป็นปีครับ นี่ครับ15 วันได้ 2,000 บาทนะครับแต่ท่านต้องมีทุนลงนะครับ ครับผมไม่ได้ สร้างฝันให้ท่านเคยรู้แล้วเฮ้ย มันต้องถูกทุกงวดนะถูกจริงไหม ท่านลองไปพิสูจน์กับผมได้ครับนี่ครับ2ตัวล่างอาจจะผิดพลาดในงวดนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมก็เชื่อมั่นในตัวสูตรผมครับผมก็เล่นแบบนี้ครับทุกงวดครับ ผมจะได้กำไร 2,500 ข้างบน 2,500 ล่าง 2,500 ก็เป็น 5,000 ครับ เดือนหนึ่งผมได้เป็นหมื่นครับเดือนหนึ่งมี2งวดครับ นี่ครับผมเอาเงินตรงนี้ครับมาใช้จ่ายในครอบครัวนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตผมไม่ต้องขอให้กินเลยครับ จริงๆแล้วนะครับผมทำหวยเนี่ย ถ้าผมไม่เปิดสมาชิกผมไม่ แจกหรือแบ่งปันเนี่ยผมเล่นเองแทงเองนะครับ ผมไม่เหนื่อยขนาดนี้ด้วยครับ ผมก็ทำได้ครับแต่ผมอยากจะให้ท่าน มีแนวทางครับ สำหรับท่านใดที่จะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับอย่าลืมนะครับ2ตัวล่างนะครับกลับด้วยนะครับถ้าท่านไม่มีเลขในนี้ครับอย่าไปซื้อนะครับอาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับท่านไม่ชอบก็ต้องขออภัยนะครับ นี่คือแนวทางของผมนะครับท่านใดบอกโอ้เยอะไปจะเล่นยังไงนะครับผมเล่นแบบว่าการลงทุนครับนักลงทุนครับเขาลงทุนนะครับก็เอาความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาตัวเน้นๆนะครับแต่ถามว่าตัวเน้นมีไหมก็มีครับถ้าท่านกล้าเสี่ยงกับผมครับงวดที่แล้วครับ2ชุดเท่านั้นครับผมฟันสีแดงนะครับ1323หรือว่า3ชุดจำไม่ได้ครับ นี่ครับฝันแค่นี้เองครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปดูแป๊บหนึ่ง ครับเนี่ยนี่จดให้ท่านเลยดูได้เลยนะครับท่านแคปไว้นะครับ2ตัวล่างเท่านั้นครับกลับด้วยนะครับถ้าท่านจะไปซื้อลอตเตอรี่ถ้าไม่มี5ตัวนี้อย่าไปซื้อนะครับ งวดวันที่1กันยายน2564นะครับ1กันยายนนะครับหรือว่าที่จะถึงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปดู ของงวดที่แล้วแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแต่ เราเองก็อยากจะให้ท่าน เดี๋ยวไว้ไหนแป๊บหนึ่งครับ จำไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้ผมเก็บแค่3งวดเก็บย้อนหลังแค่3งวดนะครับพอดีมีคนถามมาเยอะครับผมเองก็เริ่มมาเก็บ อันนี้งวดวันที่16อันนี้ก่อนแล้วกันที่ออก70นะที่ออก70นี่ครับผมเน้นแบบนี้ครับคนนี้เยอะหน่อยครับฟันเยอะหน่อย ออก70เข้าตรงๆครับ70เข้าตรงๆนะครับงวดนั้นนะครับ แล้วอีกงวดแล้วมันออก25 25ผมไม่มีครับข้างบนไม่มีข้างล่างมีนะครับงวดวันที่16เดือน7นะครับ แล้วก็มา งวด เดี๋ยวกลางนี้ออกไหมออกหมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับเข้าใหม่ เข้ากลางลืมไป อาจจะช้าหน่อยนะครับต้องขออภัยครับขอทวนใหม่เมื่อกี้นี้งวดที่ออก70นะครับนี่ครับ ก็ เอา กลับไปได้อีก ได้สิ นี่ครับ ก็เข้าตรงๆนะครับนี่เข้า2ตัวล่างนะครับแล้วก็มางวดวันที่16วันที่1เดือน8ก่อน1เดือน8นั้นยอมรับว่าแต่เข้าตัวกลับครับออก61เนี่ย61เนี่ย ผมฟัน3ชุดเองแค่นี้ครับ เข้า61นะครับ เลขวิ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ล่าง96แต่ไปเข้าตัวรองครับ นี่คือของเก่านะครับ เดี๋ยวท่านดูครับแล้วก็มางวดวันที่ผ่านมางวดวันที่16ที่ผ่านมา งวดที่แล้วครับ แบบนี้ครับ ผมฟัน2 3 3ชุด1 3 2 3 3 8แค่นั้นครับ เข้า2 3ตรงๆนะครับแบบนี้ครับตัววิ่งเข้าล่างครับ3ครับ บนเข้า05ครับเป็นตัวรองครับ แบบนี้ครับผมจะฟันให้แบบนี้ครับงวดละ100 บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจครับนี่ครับท่านจะได้เลขดับ เลขดับต้องไว้ใจผมครับแบบนี้นี่คือคู่ดับนะครับนี่ของงวดที่แล้วนะครับ ระดับพิฆาตแบบนี้ครับ ชุดนี้ก็ได้เลยครับเอาชุดนี้กับชุดเมื่อกี้นะครับ75ชุดแล้วเอาเลขดับตรงนี้ไปตัดอีกครับถ้าท่านใดที่สมัครสมาชิกผมครับ เหลือน้อยชุดครับถูกทุกงวดครับ ดับพิฆาตผมไม่เคยผิดครับ แล้วก็เลขเคลียร์ผมไม่ผิด2สูตรเท่านั้นครับคัดไปแล้วเหลือ48ชุดมั่ง58ชุดมั่ง นะครับข้างล่างเหมือนกันครับ ถูกทุกงวดครับเรื่องดับต้องไว้ใจผมเนี่ยตัดได้เลยครับแล้วก็ งวดที่แล้วสมาชิกนะครับ นี่ครับ750ครับเข้าตรงๆครับ750แบบนี้ครับเมื่อแล้วผมให้สีแดงสีฟ้าครับแล้วก็ตัวกันแบบนี้กับสมาชิกนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวท่านจะสับสนครับแล้ว3ตัวโต๊ดครับ นี่ครับ3ตัวโต๊ดนี่ท่านใดที่สมัครสมาชิกนะครับท่านจะได้ชุดนี้นะครับนี่คือชุด3ตัวโต๊ดมาตรฐานนะครับแล้วก็3ตัว โต๊ดชุดคัดเล่นครับงวดที่แล้วเข้า057ผมมี34ชุดแต่งวดนี้ได้35ชุดนะครับแล้วชุดฟันผมนะครับมี15ชุดแต่งวดนี้ผมจะแบ่งสีแดงคือเด่นสีฟ้าคือรองนะครับ ให้กับท่านเลยนะครับ เน้นๆครับ แล้วก็เรื่องสายปัก แล้วก็มีแถมสายปักให้ด้วยนะครับอ๋อขอแจ้งข่าวอีกนิดหนึ่งครับ สำหรับท่านใดที่ ขอสายปักนะครับ สายปักก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแต้มรวมนะครับงวดนี้นะครับขอกันเยอะมากครับผมขออนุญาตนะครับสำหรับสมาชิกที่ไม่ต้องการ ข้อมูลนะครับ ขออนุญาตส่งให้ทั้งหมดนะครับให้ท่าน ไปกดลบออกนะครับ ให้ท่านเลือกเฉพาะเลขที่ผม ฝันให้อย่างเดียวนะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ชอบหลักการนะครับเพราะว่าผมเลือกส่งไม่ได้ครับถ้าเลือกส่งนะครับผมต้องส่งหวยไปก่อนนะสักพักหนึ่งต้องมากลับส่ง หลักการให้อีกนะครับมันจะเยอะครับเยอะแยะมากมายครับผมเองก็ต้องขออภัยนะครับ ครับมาทวนนะครับเดี๋ยวท่านจะสับสนครับนี่คืองวดนี้นะครับวันที่1เดือน9นะครับ2564นะครับ หรือว่า1กันยายนนะครับ3ตัวตรงๆครับหลังหวยออก มีเฮแน่นอนครับ แล้วก็2ตัวบนนะครับ กลับด้วยครับมาแน่ๆ 1,000,000% ครับ แล้วก็2ตัวล่างครับ มาแน่ๆ 1,000,000% วิธีซื้อถ้าท่านไม่มีเลขในนี้อย่าไปซื้อนะครับ ครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้เลขน้อยชุดนะครับ นี่ครับธนาคารไทยพาณิชย์ครับงวดละ100 บาทครับ408 807 5617นะครับชื่อนายพิเชษฐ์ฮวบเล็กนะครับฮวบเล็กนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรหรือว่า ID ไลน์ผมครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ094 390 1555นะครับแต่ถ้าท่านฟังอยู่นะครับผมจะส่งเลขต้นเดือนนะครับวันที่10นะครับปลายเดือนนะครับหรือว่างวดนี้ครับวันที่25นะครับ ให้กับทุกท่านนะครับแต่ถ้าท่านใดที่สมัครสมาชิกมาก่อน ผมก็จะจดชื่อท่านไว้นะครับและแต่ท่านจะสะดวกนะครับท่านจะสมัครทีละ1งวดทดลองกับผมก่อนก็ได้หรือว่าท่านไปธนาคารไม่สะดวกจะโอนบัญชี5งวด4งวดก็แล้วแต่ท่านนะครับผมจะจดชื่อท่านไว้ครับไม่ตกหล่นแน่นอนครับแต่ถ้าตกหล่นให้ท่าน เลยวันที่5วันที่6 27เนี่ย โทรมาสอบถามได้เลยครับแล้วก็ส่ง สลิปให้ผมดูด้วยว่าคุณพิเชษผมโอนไปแล้วนะทำไมเลขยังไม่ได้นะครับท้วงติงผมมาได้เลยนะครับก่อนหวยออกนะครับถ้าเลยวันที่25แล้วนะครับถ้าท่านยังไม่ได้เลขนะครับ ท้วงติงผมมาได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เลขนะครับ แล้วอย่าลืมเอา สลิปส่งให้ผมดูด้วยนะครับ ครับ ก็ ท่านจะได้อะไรบ้างครับ1นะครับ3ตัวตรงนะครับ พร้อมคัดเล่นให้นะครับวันนี้มาแจกฟรีนะครับ แล้วก็3ตัวโต๊ดครับมีชุดมาตรฐาน แล้วก็ชุดคัดเล่นแล้วก็ชุดฟันให้ท่านนะครับ แล้วก็2ตัวบนชุดเน้นๆนะครับ พร้อมชุดกันนะครับ14ชุดเท่านั้นนะครับ และ2ตัวล่างเหมือนกันครับชุดเน้นๆนะครับ พร้อม ชุดรองครับแล้วก็ กันไว้ท่านทั้งหมด14ชุดนะครับ แล้วก็พร้อมเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนก็คือบนนะครับล่างคือล่างครับงวดนี้ผมจะไม่ลงเลขวิ่งบนล่างให้ท่านแล้วนะครับ ตั้งแต่ งวดนี้ไปนะครับผมจะไม่ลงเลขวิ่งบนล่างให้กับทุกๆท่านนะครับ จะเลขวิ่งบนก็คือบนไปเลยครับล่างก็คือล่างไปเลยครับ2ตัวมาตัวหนึ่งครับฟันให้เน้นๆตัวเดียวครับ หรือว่าท่านจะเล่นทั้ง2ตัวก็ได้นะครับ ครับแล้วก็มีทั้งแต้ม110หน่วย แล้วก็10หน่วย ทั้งบนและล่างนะครับแล้วก็ใส่ปักครับปักหลักร้อยนะครับบนนะครับหลัก10นะครับ10ล่างก็มีนะครับ แล้วก็หน่วยบนนะครับแล้วก็หน่วยล่างก็มีนะครับ คัดแบบเน้นๆตัดเลขอะไรให้ท่านดูชัดๆนะครับเข้าใจง่ายนะครับ และเรื่องดับต้องไว้ใจผมครับดับพิฆาตนะครับดับใน3โลกครับ ยังไม่เคยผิดนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามผมนะครับ ไม่ว่าจะดังจากสำนักไหนครับตัดทิ้งได้เลยครับหรือว่า เอาไป หรือว่าเลขมันเด่นมากท่านชอบครับก็กันไว้ครับอย่าทิ้งครับ นะครับสำหรับผมทิ้งครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับเดินยาวๆครับมาพิสูจน์ผมได้นะครับแล้วก็มีทั้งคู่โถงคู่ทางคู่โต๊ดคู่ตายนะครับ สามารถไปตัดทั้ง3ตัวตรง3ตัวบน2ตัว 2ตัว โต๊ดอะไรได้หมดครับ ประหยัดเงินของท่านนะครับ ได้เยอะเลยนะครับครับ อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจนะครับหรือว่าท่านที่อยู่เบื้องหลังนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่มีน้ำใจให้กับผมแบ่งปันมาให้กับผมนะครับผมก็ได้มี กำลังใจนะครับ สู้ต่อไปนะครับยอมรับว่าเหนื่อยมากครับ เหนื่อยมาก ผมก็ยังต้อง ทำส่งหวยให้กับทุกท่านอีก2วันครับถึงจะได้หยุดพักนะครับ ก็ไม่ได้หยุดพักเลยครับเดี๋ยวก็จะมีคน มาเรื่อยๆครับสอบถามนู่นสอบถามนี่ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ผมเร่งทำอย่างเต็มที่นะครับสำหรับท่านใดที่เร่งมานะครับผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและ มีโชคมีลาภกับผมนะครับสวัสดีครับ